ข้าวล่ม จากพายุ พายุอิหยังนะแม่ ฮะ หน้ากีหน้าเก๋ออิหยังก็บ่รู้คือกัน พายุอิหยังบุนี่มาตอนลมแรงแรงที่ ที่พัดเวียดนามมาแรงแรงเนี่ย ข้าวล่มหมดเลย ก็แสดงว่าข้าวเรามันงามเนาะ มันเลยล่ม <laughs> เบย เห็นบ่จ้า สาอีกหน่วยหนึ่ง สาหน่วยนี่บ่เคยพามาเบิ่งแม่นบ่จักเทื่อ พาเบิ่งแต่สาเทิง สาลุ่มบ่เคยพามาเบิ่ง สานี่ปลูกต้นไม้ เบิ่งว่าต้นอิหยัง เห็นแต่เงาคนแม่นบ่ นี่ ต้นพะยูงค่ะ ปลูกได้ประมาณสองเดือน จากต้นคาคืบนี่เด้ที่ไปเอามาจาก อั่น กรมป่าไม้ นี่ค่ะ หญ้าบ่ทันได้มาตัดหญ้า เดี๋ยวสิมาตัดหญ้าตอนเอาเฟืองมากลบ เราค่อยมาตัดหญ้า อันนี้ก็เป็นกอหญ้าแฝก เอามาจากกรมพัฒนาที่ดินเหมือนกันค่ะ เอาตอพันธุ์มา ก็มาปลูก สระก็เป็นสระของกรมพัฒนาที่ดิน เบิ่งจ้ะ เบิ่งเด้อ นี่ล่ะ สระกรมพัฒนาที่ดินจ้า นี่ มา ต้นพะยูง <laughs> ต้นพะยูงที่เราปลูกไว้ค่ะ อายุสองเดือน เบิ่งต้นใหญ่เดะ ตอนเอามาปลูกต้นคาคืบนี่ อือ ปลูกเป็นแถวไปเลยนำคูสระ หลายต้นจ้ะ หลายต้น ตอนนี้หัวลมออกค่ะ กลางเดือนพฤศจิ หัวลมเริ่มออก ต้นไม้ต้นหญ้าก็เริ่มแห้ง อันนี้ก็ต้นบักม่วง คือสิลงได้แม่ หลายบ่ อุ้ยแบบเต็ม สิบ่หมื่นบ่ หมื่นคูห้องเด้แม่ <laughs> สักหัวขี้ไก่เทียมเด้อ
น้องสาวกระเทียมนี่
ซักขี้ไก่เทียมเด้ ไหน อุ้ยแบบเยอะ ปลาสลิดแบบเยอะ
ก็ก็ปลาดุกของที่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 แม่น
น้ำโตนห้อง อุ้ย ถือว่าหลายมากเดะนี่
ถ้าเอาปลาดุกออกงานพอดี
ออกแล้ว
มันก็ดีใส่สอบเว้ย
เต็มกระตาเกเต็มอันนี้พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ค้ำไว้ก่อนหนูสิหิ้วหูมัน หนัก แบบหลาย อืม เต็มถังสีเลยครับพู้นน่ะ ปลาดุกกับปลาสลิด ปลาดุกนานะคะปลาดุกนาไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยง แล้วก็ปลาสลิด ปลาดุกนาแม่นปลาดุกนาแท้บ่แม่ น่าสิเป็นปลาดุกนาแท้นะ
จักปลาดุกหยังแหล้วแม่ก็บ่ฮู้คือกัน
หนูว่ามันเป็นคือจั่งปลาดุกอันนั้นเขานี่ คล้ายๆปลาดุกเลี้ยง น้ำมันรวดมาแต่จักมันมาแต่ไสแหน่ล่ะเนาะเราก็บ่รู้คือกัน แต่ก่อนนี่มันก็มีแต่ปลาดุกเลี้ยงอยู่แต่ว่าเอ้ยแต่ก่อนมีแต่ปลาดุกนาอยู่ซุมื้อนี้มีแต่ปลาดุกเลี้ยงนี่ปลาสลิด เร็วๆมันสิตายก่อนเอาไปปล่อย ที่เป่งท่อออกเอาข้าวเอาน้ำออกจากนาข้าว นี่นี่นี่ปลามันก็เข้าท่อหม้องนี้ล่ะ แล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็ไปลงฮ่องพู้นเนาะ หามอยู่บ่
หามไป หมากล้วย
<laughs> เกิบคือบ่ใส่ล่ะบาดนี่ ปล่อยสาลุ่มหรือสาเทิง ไป
อันผู้นึงนี่ก็ว่า
ยังสิเอาปลาไปปล่อยยังว่าสิห่วงเอาไปขายอีกอยู่ มันใหญ่มันก็สิได้ขายมันก็สิอยู่ในสานั่นล่ะ ถ้าอยากขายมื้อนี้จั่งซั้นซั้นบ่พู้นน่ะอุ๊ยแม่หนูเห็นอยู่ในหม้องอันนั้นมันบืนลงแม่บ่ไปเก็บเอาก่อนบ่
มีอยู่บ่
มีหนักบ่แม่ หนักเติบเดะนี่แต่กี้เราแฮ่งหาบจนว่าฮอดบ้านพู้นตั่ว เต็มเลย หาบไปนำหนทางขี้ดินแดงซะล่ะ ทางขี้หินแห่หาบจนว่าฮอดบ้านก็ยังหาบเมียได้อยู่ หาบลัดเมียเตะแต่กี้ บัดยามเป่งปลาแต่ละเที่ย มันมีปลาขอนนำเดะสมัยแต่กี้ เอาไปทางใดล่ะบาดนี้
นี่แหละเอาลงนี่นะ คือมันสิลงได้
ไปทางใดล่ะบาด หรือทางนี้
อ่ะบางใดมึงลงขืนได้มึงก็ขืนไปเทิงบนติละอีตีบ
<laughs>
เออ ปลา
อุ๊ยนี่
ตายหมด
ตอจรอแจ
ไว้มันไปย่านปลาสามันออกมานี่
เราบ่ทันได้ปล่อยเพราะว่าน้ำไร่นาเรามันมีอยู่จั่งซี้
อื่นเอาผ้าแยงมาปิดนี่
เพิ่นย้านปลามันออกมาไร่นาอีกคือเก่าก็สิได้เป่งอีกคือเก่ามันสิบืนนี่ นี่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  บืนจนน้ำขุ่นเอเล่อยู่นี่ ค่อย
หาผ้ามาคั่นนี่ไว้ซะก่อน
เด้อมันจะมื่นเด้อ สิไปรูใดไปรูนี้บ่ ให้มันว่ายออกไปเองมัน
มันก็สิออกคือเก่ามันล่ะม่วนเหย้ามันก็ออกคือกัน ตัวใดม่วนลอยอยู่นี่ออกอยู่นี่ฮะยังไว้
ปลาเข็งบ่มีแม่นบ่ เดี๋ยวสิให้สาธิตให้เบิ่งว่า ระหว่างปลา สิให้เบิ่งระหว่างปลากระเดิด กับปลา ปลาหยังก่อนนะแม่ ปลาสลิด
ปลาสลิด
สามตัวนั่นปลากระเดิดเห็นบ่ปลากระเดิดมันสิออกเป็นสีม่วงๆหน่อยนะคะ แล้วก็สิมีจุดสีดำดำ นี่เขาเอิ้นปลากระเดิดสามตัวน้อยๆนี่ แล้วก็นี่ปลาสลิด ปลาสลิดคือตัวใหญ่นี่จ้ะปลาสลิด มันสิเป็นการเป็นการเห็นบ่ นั่นล่ะ ที่คล้ายกันก็มีปลาเข็งอีกเด้เนาะตัวหนึ่ง ปลาเข็งกับปลากานี่คล้ายกันสุดๆ อืดไปเมืองบ่ไปบ่ไป <laughs> บ่ไปไปบ่ได้แล้ว ลองไปเมืองลูกหล้าไปได้บ่กลับตีลังกากลับหัวแล้วก็ไปเลย เดี๋ยวมันตั้งตัวได้มันก็ไปเองแหละ
โอ้ยตัวนี้หนูเอาปล่อยอยู่บ่นี่
ปล่อยไปเลย โอ้ยตัวใหญ่เลย
ชื่อ
ตัวซื่นๆนั่นปล่อยมันลงไป
อืม
ตัวนี้ตายแล้วบ่แม่
ขาวว่ะ
นี่สาของเราที่มาปล่อย สระโครงการพัฒนาที่ดินเหมือนกันจ้า จ่ายเงิน สองพันห้าร้อย บาทสมทบเด้อค่ะ สระขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์ อืม โครงการ โครงการ โครงการสาฟิ อันนั้นเป็นกระชังปลาตอน ตอน ตอนเอาปลานิลมาปล่อยบ่แม่
อืม
ก็เฮ็ดกระชังไว้อนุบาลมันก่อน บัดนี้มันก็ไปหมดแล้ว มันใหญ่หมด มันก็ออกไปอยู่สระหมดแล้ว